Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า ตูกูหยุนกง ชายหนุ่มสองคนนี้เป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดาอย่างเห็นได้ชัดพวกเขาเจาะพายุที่ล้อมรอบคัมภีร์มังกรและเห็นได้ชัดว่าเป็นชนชั้นสูงในหมู่ชนชั้นสูงและเป็นบุคคลชั้นนำในโลกเทพเจ้า เมื่อประเมินอย่างรวดเร็วหยางฉีพบว่าระดับพลังจิตและระดับความเป็นพระเจ้าของพวกเขานั้นอย่างน้อยที่สุดก็มากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านส่วนตัวเลขที่แน่นอนนั้นตนไม่สามารถบอกได้แน่ชัดเท่าที่เขารู้พวกเขาอาจมีหลายหมื่นล้าน หลังจากระดับ หนึ่งหมื่น ล้านมีการโต้ตอบและการเปลี่ยนแปลงงอที่ซับซ้อนมากมายในระดับพลังจิตและระดับความเป็นเทพซึ่งถือว่าเป็นอีกระดับหนึ่งโดยสิ้นเชิงมันเหมือนความว่างเปล่ามากกว่าครึ่งหนึ่งซึ่งหมายความว่าคนอย่างหยางฉีไม่สามารถประเมินหรือเข้าใจได้ เหลือเชื่อแม่ทัพปีศาจที่สองกล่าวดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยแสงมุ่งร้ายสองคนนี้แข็งแกร่งมากจนอยู่ในระดับเดียวกับผู้นำเทพเจ้าในสมัยก่อน เป็นไปตามที่พวกเขากล่าวไว้ว่าแต่ละเจเนอเรชันจะผลิตบุคคลที่มีความสามารถและผลงานที่สมบูรณ์แบบของพวกเขาจะคงอยู่ต่อไปอีกหลายศตวรรษมันแย่เกินไปที่ข้ายังไม่กลับมาที่จุดสูงสุดของข้าถ้าข้าเป็นข้าจะบดขยี้เด็กเหล่านี้อย่างน้อยหนึ่งคนอย่างแน่นอน ผิดแม้แต่จุดสูงสุดของเจ้าเจ้าก็ไม่สามารถรับมือได้อย่างดีที่สุด เจ้าอาจจะสู้ด้วยตัวเองได้หรืออาจได้เปรียบเล็กน้อยแต่ไม่มีทางที่เจ้าจะบดขยี้พวกเขาทั้งสองได้ทั้งสองคนเป็นผู้มีพลังสูงสุดในโลกของเทพเจ้าหนึ่งในนั้นมาจากบ้านผู้อยู่ยงคงกระพันและอีกคนมาจากบ้านแห่งจักรวาล ทั้งสองมีหยกมหาตมชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นสมบัติวิเศษที่ข้ามีเหมือนกันด้วยการใช้เจตจำนงที่ผันผวนของปีศาจที่แท้จริงพวกเขาสามารถป้องกันพายุพลังจิตของราชาแห่งเทพมังกรคชสารได้น่าประทับใจมาก พวกเขาไม่สามารถซึมซับหยกชิ้นนั้นเข้าสู่ความคิดได้เหมือนอย่างข้าอย่างแน่นอน พวกเขาเปลี่ยนมันให้กลายเป็นสมบัติวิเศษที่ใช้งานได้แทนดังนั้นจึงมีความแตกต่างกันมาก็ระหว่างวิธีที่พวกเขาใช้มันกับวิธีที่ข้าเป็น มีไม่กี่อย่างที่ข้าปรารถนาอย่างสุดซึ้งมากไปกว่าชิ้นส่วนของหยกมหาตามะด้วยสองส่วนนี้ตุลาการจอมปราชญ์ของข้าจะกลายเป็นเทพผู้ล่วงลับไปแล้วซึ่งจะทำให้พวกเขาสามารถทำหน้าที่เป็นอุปราชได้และข้าจะแข็งแกร่งขึ้นมากจนการจัดการกับเจตจำนงของราชาแห่งเทพมังกรคชสารจะไม่เป็นเรื่องท้าทาย หากบ้านผู้อยู่ยงคงกระพันและบ้านแห่งจักรวาลต่างก็มีทั้งชิ้นส่วนของหยกมหาตมะหมายความว่าราชวงศ์กลางก็ต้องมีชิ้นหนึ่งเช่นกันสำหรับตอนนี้ข้าจะรออย่างอดทนและดูว่าสถานการณ์จะพัฒนาไปอย่างไรบางทีข้าอาจมีโอกาสดึงดาบเร็วและหากได้หยกสองชิ้นนั้นมาด้วยซ้ำข้าสงสัยว่าสองคนนั้นมาทำอะไรที่นี่ หยางฉียังคงซ่อนตัวอยู่แต่ยังคงใช้ของเหลวสีทองจากแม่น้ำเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง แม่ทัพปีศาจที่สองมองดูเขาและรู้ว่าเขาวางแผนที่จะรออยู่ที่นั่นโดยไม่ขยับเขยื้อน ผู้มาใหม่ทั้งสองนี้เหนือกว่าแม่ทัพปีศาจที่สองปัจจุบันเขามีค่าพลังจิตอยู่ที่ห้าหรือหกพันล้านซึ่งห่างไกลจากหมื่นล้านและโชคไม่ดีที่การกลับไปสู่ระดับเดิมของเขานับประสาอะไรกับการก้าวข้ามมันไปมันจะเป็นงานที่ยากมากความชั่วร้ายภายในของเขาได้รับความเสียหายอย่างมาก ด้วยเหตุนี้เขาจึงเข้าร่วมกับหยางฉีเพียงแค่มองดู ชายหนุ่มทั้งสองลงไปที่คัมภีร์มังกรจากนั้นสบตากันและหัวเราะออกมา พี่ชายตูกูหยุนกงในที่สุดเราก็มาถึงแล้วคัมภีร์มังกรพายุของราชาแห่งเทพมังกรคชสารนั้นรุนแรงแต่ชิ้นส่วนของหยกมหาตมะของเราก่อตัวเป็นสัญลักษณ์หยินหยางไทจิเราจึงมาถึงที่นี่ได้หากไม่มีพวกเขาเราก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จได้ ถูกต้องพี่ชายหยางเจี้ยนนี่ไม่ใช่งานง่ายที่เราทำสำเร็จโชคดีที่ในบรรดาทายาทต่างๆที่ปรากฏอยู่ในราชวงศ์จักรวาลนั้นเจ้าสามารถได้รับหยกมหาตมะมาได้ ปรมาจารย์สูงสุดของราชวงศ์จักรวาลถูกเรียกว่าผู้นำแห่งจักรวาลอย่างไรก็ตามชื่อของเขาคือหยางจักรวาลดังนั้นขุนนางที่แท้จริงในอาณาจักรของเขาทั้งหมดจึงมีแซ่หยางเช่นกันมันคล้ายกับการที่อุปราชในราชวงศ์ที่อยู่ยงคงกระพันล้วนมีแซ่ว่าตูกูไม่ใช่แซ่จริงแต่เป็นตัวแทนของความจริงที่ว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์ของตน พี่ชายหยุนกงหยางเจี้ยนกล่าวเจ้ารู้ดีว่าข้าไม่สามารถทัดเทียมเจ้าได้อีกไม่นานเจ้าและเทพยดาซูซูจะแต่งงานกันและเธอเป็นเจ้าหญิงที่มีอำนาจมากที่สุดในบรรดาขุนนาง ข้าได้ยินมาว่าแท้จริงแล้วเธอขึ้นมาจากโลกเบื้องล่างซึ่งทำให้ชนเผ่าเทพยดาปั่นป่วนอย่างมากหลังจากมาถึงโลกทวยเทพเธอทำให้ทุกคนตกใจด้วยการได้รับมรดกที่น่าทึ่งนั่นคือจอกศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพยดา หลังจากดูดกลืนสมบัตินั้นแล้วเธอกลายเป็นลูกสาวศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงของชนเผ่าเทพยดานับไม่ถ้วนจอกศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพยดาเป็นวัตถุโบราณที่เกิดจากความโกลาหลขั้นต้นและนั่นคือสิ่งที่ทำให้ชนเผ่าเทพยดาถือกำเนิดขึ้นในที่สุด เมื่อเวลาผ่านไปหลายแสนล้านปีพวกเขาเปลี่ยนจอกให้เป็นอุปกรณ์วิเศษที่มีเพียงผู้นำในอนาคตของชนเผ่าเทพยดาเท่านั้นที่สามารถใช้เพื่อนำผู้คนของพวกเขาไปสู่ความรุ่งโรจน์ เมื่อพิจารณาทั้งหมดนั้นทำไมเทพยดาซูถึงไม่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้นำของชนเผ่าเทพยดาและทำไมเธอถึงแต่งงานกับบ้านผู้อยู่ยงคงกระพันรู้ไหมพี่หยุนกง ตูกูหยุนกงหัวเราะเบาๆชนเผ่าเทพยดาแตกแยกราวกับจานทรายพวกเขาไม่เคยสร้างอาณาจักรที่แท้จริงและเหล่าผู้เฒ่าก็ต่อสู้กันเองตลอดเวลาไม่มีกลุ่มผลประโยชน์ที่แข่งขันกันใดสามารถเข้าครอบงำได้ แม้ว่าจอกศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพยดาจะตกอยู่ในมือของเทพยดาซูซูแต่หลายคนก็มองว่าเธอควรจะเป็นผู้นำในอนาคตนั่นเป็นเพียงเทพนิยายสัญลักษณ์ที่ไม่ควรใช้อย่างแท้จริง เจ้าคิดว่ากลุ่มผลประโยชน์และผู้เฒ่าจะติดตามความเป็นผู้นำของผู้หญิงหรือไม่นั่นเป็นเรื่องตลกถ้าข้าเคยได้ยินนั่นเป็นเหตุผลที่เราตกลงที่จะทำงานร่วมกันเทพยดาซูซูจะแต่งงานกับราชวงศ์ที่อยู่ยงคงกระพันและเธอเลือกข้าเพราะข้าเป็นทายาทที่มีแนวโน้มมากที่สุดที่จะขึ้นครองบัลลังก์ในที่สุด แน่นอนว่ามันเป็นการสร้างเรื่องขนาดใหญ่เมื่อเทพยดาซูเป็นของข้าข้าจะใช้การแต่งงานของเราเป็นข้ออ้างในการรุกรานดินแดนของชนเผ่าเทพยดาและพิชิตกลุ่มผลประโยชน์ของพวกเขาทีละกลุ่มด้วยโชคชะตาที่เพิ่มขึ้นนี้ข้าสามารถยึดบัลลังก์ได้อย่างแน่นอนโดยไม่มีข้อผูกมัด ตูกูหยุนกงดูมั่นใจในแผนของเขาอย่างสมบูรณ์ราวกับว่าเขามีทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมจากท่าทางของเขาเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ใช่คนประเภทที่ควรประเมินต่ำไป หยางฉีพยักหน้าภายในเมื่อพิจารณาว่าเทพยดาซูซูนี้เป็นลัคนาข้าคิดว่าตอนนี้ข้าสามารถพูดได้อย่างมั่นใจว่าตอนนี้เธอคือหยางซูซูแน่นอนและเธอมีมรดกของจอกผู้วิเศษแห่งเทพยดาแต่ดูเหมือนตอนนี้ทุกอย่างดูดีกับเธออย่างไรก็ตามตูกูหยุนกงคนนี้ดูเหมือนจะวางแผนต่อต้านเธอ ซึ่งหมายความว่าข้าต้องทำลายแผนการของเขาน่าเสียดายด้วยระดับความแข็งแกร่งในปัจจุบันของข้ามันไม่ง่ายเลยข้าไม่เหมาะกับตูกูหยุนกงคนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่าเขาได้รับการสนับสนุนจากราชวงศ์ทั้งหมด ดูเหมือนว่าข้าต้องเดินทางไปเยี่ยมชนเผ่าเทพยดาแต่ในขณะเดียวกันก็หวังว่าจะได้หยกมหาตามะสองชิ้นนี้ถ้าข้าทำข้าจะแข็งแกร่งขึ้นมากและอาจสามารถใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ได้มากขึ้น พี่ชายตูกูหยางเจี้ยนกล่าวเรามาที่นี่ด้วยกันในวันนี้เพื่อทำลายรอยผนึกของราชาเทพมังกรคชสารและรับคัมภีร์มังกรน้อยคนนักที่จะทำสิ่งที่เรากำลังจะทำคิดว่าเราจะทำสำเร็จจริงหรือ อย่าอ่อนน้อมถ่อมตนจนเกินไปพี่ชายหยางบางทีเจ้าอาจถูกมองข้ามโดยหยางเจ้าแห่งช่องว่างคนนั้นแต่นั่นเป็นสิ่งที่คาดหวังเมื่อพิจารณาจากสถานะของเขาเขาเป็นผู้ไร้พรหมลิขิตซึ่งทำให้เขาได้เปรียบอย่างมาก ถ้าไม่ใช่เพราะเขาไม่เหมาะกับเจ้าและเราไม่ได้อยู่ในสมัยโบราณอีกต่อไปผู้นำผู้มีชื่อเสียงในอดีตเช่นผู้นำแห่งอารยธรรมและผู้นำแห่งรัศมีและแสงสว่างไม่จำเป็นต้องแข็งแกร่งกว่าที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ หยางเจี้ยนพยักหน้าเห็นด้วยอย่างดูถูกเหยียดหยามก็จริงพี่ชายหยุนกงแม้ว่าหยางเจ้าแห่งช่องว่างจะบดขยี้ข้าและมักจะเข้าร่วมการแข่งขันทักษะการต่อสู้แต่ความจริงก็คือเขาไม่สามารถฆ่าข้าได้และถ้าเราประสบความสำเร็จในการได้รับเลือดของราชาแห่งเทพมังกรคชสารแล้วสถานะผู้ไร้พรหมลิขิตของเขาจะมีประโยชน์อะไร ผู้ไร้พรหมลิขิตหยางเจ้าแห่งช่องว่างตามสิ่งที่หยางฉีเข้าใจไม่ว่าจะเป็นในโลกของเทพเจ้าหรือความโกลาหลในสมัยโบราณอาจมีหลายคนที่เป็นนิรันดร์และคนที่โชคดีแต่ควรมีหนึ่งเดียวผู้ไร้พรหมลิขิตและตอนนี้มีสองคนหนึ่งชื่อหยางฉีและอีกคนชื่อหยางเจ้าแห่งช่องว่างหรือไม่ ทั้งคู่มีแซ่หยางและต้องมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่อาจทราบได้และเป็นปริศนาสำหรับเรื่องนั้น ดูเหมือนว่าผู้ไร้พรหมลิขิตโผล่ขึ้นมาแล้วหยางฉีแม่ทัพปีศาจคนที่สองพูดและเขาดูไม่ค่อยมีความสุขนักโลกเปลี่ยนแปลงเร็วเกินไปข้าไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นในปัจจุบันข้าถูกผนึกไว้เป็นเวลาหลายพันล้านปี ปัจจุบันมีปรมาจารย์มากเกินไป โอ้ได้โปรดแม่ทัพปีศาจที่สองโลกไม่ได้เปลี่ยนแปลงเร็วเกินไปเจ้าถูกผนึกเป็นเวลาหลายพันล้านปีไม่ใช่หลายร้อยปีแม้ว่าหากทั้งสองรู้วิธีที่จะยกเลิกเครื่องหมายผนึกของราชาแห่งเทพมังกรคชสารบางทีเราอาจมีโอกาสที่ดีอยู่ในมือของเรา เจ้าเป็นนักวางอุบายที่เชี่ยวชาญข้าจะทำตามคำสั่งของเจ้าเห็นได้ชัดว่าแม่ทัพปีศาจที่สองจะไม่ริเริ่มที่จะทำอะไร พี่ชายหยุนกงเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากมาที่นี่ในวันนี้ราชวงศ์กลางกำลังกัดเซาะรากฐานของชนเผ่ามังกรและอีกไม่นานสงครามเต็มรูปแบบจะปะทุขึ้นหากพวกเขาเข้ายึดครองถ้ำหมื่นมังกรชะตากรรมของพวกเขาจะดีขึ้นอย่างมากจนไม่มีราชวงศ์ใดที่จะสามารถยืนหยัดต่อสู้กับพวกเขาได้ สีหน้าจริงจังปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหยางเจี้ยนมัชชิมาที่น่าภาคภูมิใจจากราชวงศ์กลางคือบุคคลที่โหดร้ายและไร้ความปราณีที่สุดเท่าที่มีอยู่นอกจากนี้ราชวงศ์ของพวกเขายังมีโชคชะตาที่ชอบธรรมที่สุดอีกด้วยพวกเรานิกายนอกรีตเสียเปรียบอย่างมากเพราะเหตุนั้นแต่ถ้าเรายึดครองถ้ำหมื่นมังกร อย่ากังวลกับเรื่องนั้นตูกูหยุนกงกล่าวอย่างภาคภูมิใจข้าเป็นเจ้าของที่นี่แล้วเมื่อเราได้รับคัมภีร์มังกรแล้วเราสามารถยึดครองอาณาจักรมังกรอื่นๆได้อย่างง่ายดาย จากนั้นข้าจะปราบชนเผ่าเทพยดาและโชคชะตาส่วนตัวของข้าจะเหลือเชื่อจนข้าสามารถบรรลุการพัฒนาขั้นต่อไปได้อย่างง่ายดายทุกอย่างเป็นไปตามแผนแม่บทของข้า ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหก การล้างหมอกควัน การฟังการสนทนาระหว่างตูกูหยุนกงและหยางเจี้ยนทำให้หมอกควันในใจของหยางฉีโล่งขึ้น เทพยดาซูซูต้องเป็นอย่างซูซูและเขาต้องตามหาเธอให้เจอเกรงว่าเธอจะตกอยู่ในช่วงเวลาที่เลวร้ายเขาต้องหยุดงานแต่งงานระหว่างเธอกับตูกูหยุนกงและเขายังต้องช่วยรวมชนเผ่าเทพยดาภายใต้การนำของงอเธอดูเหมือนจะชัดเจนกว่าที่ชนเผ่าเทพยดาผู้เฒ่าอยากจะแต่งงานกับเธอมากกว่าที่จะยอมรับเธอเป็นผู้นำของพวกเขา อีกสิ่งหนึ่งที่เขาเข้าใจในตอนนี้ก็คือมีผู้ไร้พรหมลิขิตอยู่ในบ้านของจักรวาลและเขาอาจเชื่อมโยงกับบุคคลนี้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แน่นอนว่าหยางฉีจำเป็นต้องพิจารณาเรื่องนี้ต่อไปหากมีผู้ไร้พรหมลิขิตที่เหมือนกับเขาจริงๆคนคนนั้นจะต้องตายมันเป็นการเผชิญหน้าของโชคชะตาและเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาเป็นเพื่อนกันไม่ได้ อย่างไรก็ตามหยางฉีรู้สึกมานานแล้วว่ามีบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขาที่ยังไม่สมบูรณ์และตอนนี้เขาตระหนักว่ากุญแจสู่ความสมบูรณ์คือการฆ่าผู้ไร้พรหมลิขิตคนอื่นเมื่อนั้นเขาจึงจะเป็นคนที่ไม่เหมือนใครอย่างแท้จริง โชคดีที่เขาได้เปรียบเพราะไม่มีใครรู้ว่าเขาคือผู้ไร้พรหมลิขิตในขณะที่อีกคนนั่งอยู่ข้างนอก โชคไม่ดีที่เขาไม่มีทางเปิดเผยข้อมูลศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับผู้ไร้พรหมลิขิตคนอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเห็นได้ชัดว่าพวกเขามีตำแหน่งที่สูงมากแม้แต่หยางเจี้ยนคนนี้ก็พูดชัดแจ้งว่าเขาไม่คู่ควร ดังนั้นจึงไม่มีจุดหมายสำหรับหยางฉีที่จะคาดเดาว่าตัวเขาเองจะเข้ากันได้อย่างไร โชคดีที่หยางฉีมั่นใจว่าเขาจะพบกับโอกาสที่เขาต้องการรางวัลมาพร้อมกับความเสี่ยงเท่านั้นและตอนนี้เขามีหยกมหาตามะสองชิ้นอยู่ตรงหน้าเขาพร้อมกับเลือดในเครื่องหมายผนึกของราชาแห่งเทพมังกรขสาร ไปทำงานกันเถอะหยางเจี้ยนกล่าวเราจะแกะรอยปิดผนึกได้อย่างไรระบายน้ำในแม่น้ำสีทองนี้หรือไม่ใช่ตูกูหยุนกงตอบของเหลวสีทองที่นี่ทำมาจากเลือดของราชาแห่งเทพมังกรคชสารการกำจัดมันเป็นวิธีเดียวที่จะเปิดเผยวัสดุที่แท้จริงที่เป็นเครื่องหมายปิดผนึก หากเรากระตุ้นพลังของคัมภีร์มังกรราชาแห่งเทพมังกรคชสารจะต่อสู้กลับและเมื่อเจตจำนงของเขาถูกปลดปล่อยออกมาเพื่อต่อสู้กับหนังสือเราสามารถคว้าช่วงเวลานั้นเพื่อหลอมรวมหนังสือ จากนั้นเราจะได้รับการอนุมัติจากถ้ำมังกรหมื่นมังกรและจะควบคุมกฎเวทมนต์ของสถานที่นี้หลังจากนั้นการพิชิตอาณาจักรชนเผ่ามังกรจำนวนมากจะเป็นเรื่องง่าย เราจะแบ่งกันยังไงหยางเจี้ยนถาม เรียบง่าย ห้าสิบ ห้าสิบ เจ้าได้รับเลือดของราชาแห่งเทพมังกรคชสารและข้าได้รับถ้ำมังกรหมื่นมังกรเมื่อเจ้าควบคุมตัวตนที่แท้จริงของราชาแห่งเทพมังกร คชสารได้แล้ว เจ้าสามารถใช้สิ่งนั้นเพื่อตรวจจับการมีอยู่ของผนึกกองทัพเทพ มันสูญหายไปหลายปีนับไม่ถ้วนแล้วแต่มันก็ไม่ได้หยุดอยู่ ผนึกกองพันเทพงั้นเหรอหยางเจี้ยนกล่าวสีหน้าของเขากลายเป็นความโลภในทันทีพี่ชายหยุนกงเราควรจะเอาโลหิตสีทองนี้ไปทิ้งยังไงดีไม่มีสมบัติวิเศษใดที่จะบรรจุมันได้ แม้แต่ชิ้นส่วนหยกมหาตมะของเราก็ทำไม่ได้หยกทั้งหมดมีข้อดีคือใช้ออร่าของปีศาจแท้ปราชญ์ชนเผ่าปีศาจและมหาตมะจำนวนนับไม่ถ้วนเพื่อป้องกันพายุพลังจิตที่ปกป้องสถานที่แห่งนี้ เจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าจะมาที่นี่โดยไม่ได้วางแผนพี่ชายหยางตูกูหยุนกงกล่าวด้วยรอยยิ้มที่เย็นชาราชาแห่งเทพมังกรคชสารทรงพลังแต่เขามีจุดอ่อนที่สำคัญเจ้าเคยได้ยินเรื่องงูผู้เฒ่าแห่งความสับสนอลหม่านกินมังกรคชสารไหม ราชาแห่งเทพมังกรคชสารมีศัตรูตัวฉกาจเพียงหนึ่งเดียวและนั่นคือราชาผู้กลืนกินสวรรค์ราชาผู้กลืนกินสวรรค์แท้จริงแล้วคืองูผู้เฒ่าแห่งความสับสนอลหม่านและเนื่องจากเขาไม่เคยแข็งแกร่งเท่าราชางแท้วเถงคชสารเขาจึงกลืนกินมังกรคชสารอย่างต่อเนื่อง และแม้ว่าพวกเขาจะปะทะกันหลายครั้งแต่ราชาแห่งเทพมังกรคชสารก็ไม่สามารถสังหารราชาผู้กลืนกินสวรรค์ได้เอาชนะเขาในสนามรบใช่แต่ฆ่าเขาได้หรือไม่นั้น ไม่และนั่นเป็นเพราะราชาผู้กอลืนกินสัวระระได้รับการรู้แจ้งถึงคอวามจริงอันไร้ขอบเขตที่อยู่ในคำกล่าวที่ว่างกินมันงกกรคชสารจากรณนอเขาบ่มเพาะจิตวิญญาณของเขาจะนอถึงระดับที่ลึกซึ้งในเต๋าแห่งปีศาจที่ใจมนุษย์ไม่พอจิตวิญญาณไม่เคยเพียงพอความว่างเปล่ามีทุกสิ่งรวมถึงทุกสิ่งทุกที่แน่นอนเขาไม่ตรัสสู้โดยสมบูรณ์ซึ่งเป็นเหตุว่าทำไมเขาจึงไม่สามารถกลืนกินราชาแห่งเทพมังกรคชสารได้เลย ราชาผู้กลืนกินสวรรค์อย่าบอกนะว่าเจ้ามีเครื่องรางของขลังของราชาผู้กลืนกินสวรรค์เครื่องรางงูของจักรพรรดิ ไม่แน่นอนตู่กูหยุนกงกล่าวเขาถอนหายใจถ้าข้ามีเครื่องรางของขลังข้าคงไม่อยู่ที่นี่ตอนนี้ข้าคงมาที่นี่นานแล้วและกินเลือดของราชาแห่งเทพมังกรคชสารและแน่นอนว่าข้าไม่ต้องการความช่วยเหลือจากบ้านแห่งจักรวาลในรูปของหยกมหาตามะ ข้าเข้าใจแล้วเจ้าวางแผนที่จะใช้อะไร เจ้ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับราชาผู้กลืนกินสวรรค์ไหมช่วยบอกข้าหน่อยได้ไหม คำตอบนั้นง่ายข้าบังเอิญได้หัวของราชาผู้กลืนกินสวรรค์ ทันใดนั้นกระแสน้ำวนแห่งความโกลาหลก็ปรากฏขึ้นด้านหลังตู่กูหยุนกงซึ่งเป็นประเภทที่อุดมไปด้วยพลังงานบรรพกาลแห่งความโกลาหลที่สามารถสร้างสิ่งมีชีวิตได้ทุกประเภท ภายในความโกลาหลครั้งแรกนั้นเป็นหัวโครงกระดูกของงูปากของมันอ้ากว้างราวกับจะกลืนกินทุกสิ่งในสวรรค์และโลกเปลวไฟสีเขียวลุกโชนในดวงตาของมันและมันเต้นเป็นจังหวะด้วยพลังงานที่กลืนกินอย่างรุนแรงจนพายุลมรอบๆบางส่วนถูกดูดเข้าไปข้างในทันทีมันเกือบจะเหมือนกับว่ามีโลกของเทพเจ้าอีกองค์อยู่ในปากนั้น หัวของราชาผู้กลืนกินสวรรค์แม่ทัพปีศาจที่สองผู้สั่น ในบรรดาราชาทั้งเจ็ดสิบสองคนราชาผู้กลืนกินสวรรค์อยู่ในอันดับที่สองภายใต้ราชาผู้สังหารอมตะแม้ว่าเขาจะไม่ทรงพลังเท่าราชาผู้สังหารอมตะแต่ทั้งสองมีความสัมพันธ์ที่คล้ายคลึงกับผู้นำผู้ยิ่งใหญ่และราชาแห่งเทพมังกรขสาร ราชาผู้สังหารอมตะสอดคล้องกับผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ในขณะที่เขาอาศัยสติปัญญาและความเฉลียวฉลาดในการจัดการกับเต๋าแห่งสวรรค์สร้างแผนการที่ซับซ้อนพิชิตศัตรูนำหัวใจของเขาให้สอดคล้องกับความจริงและมุ่งสู่ผู้ที่ถูกลบล้าง สำหรับราชาผู้กลืนกินสวรรค์เขาเป็นเหมือนราชาแห่งเทพมังกรคชสารเพราะเขาแข็งแกร่งมาก ทั้งสองทำการต่อสู้ในขณะที่ราชาผู้สังหารอมตะและเทพสูงสุดได้วางแผนที่ซับซ้อนซึ่งนำไปสู่การต่อสู้ เป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าราชาผู้กลืนกินสวรรค์ต่อสู้กับราชาแห่งเทพมังกรคชสารมากี่ครั้งแล้วและทุกครั้งราชาผู้กลืนกินสวรรค์ก็พ่ายแพ้แต่เขาก็จัดกลุ่มใหม่และกลับมาแข็งแกร่งขึ้นในการต่อสู้ครั้งต่อไปและราชาแห่งเทพมังกรคชสารก็ไม่มีวันฆ่าเขาได้ ในที่สุดราชาผู้กลืนกินสวรรค์ก็สิ้นใจอย่างลึกลับหลายคนคิดว่าเขาถูกสังหารโดยผู้นำผู้ยิ่งใหญ่แม้ว่าบางคนคิดว่าเป็นสุสานใหญ่ที่เป็นคนลงมือ อย่างหลังมีความเป็นไปได้โดยสิ้นเชิงเนื่องจากหยางฉีได้พบซากของราชาผู้กลืนกินสวรรค์บางส่วนในสุสานใหญ่และตั้งแต่นั้นก็หลอมรวมกับเครื่องรางของขลังของราชาผู้กลืนกินสวรรค์และตอนนี้เมื่อเขาเห็นหัวโครงกระดูกนี้เครื่องรางของขลังในตัวเขาสั่นสะท้านราวกับว่าพวกเขาต้องการที่จะยิงออกจากเขา แม้ว่าเขาจะควบคุมเครื่องรางของขลังทั้ง สามพัน อย่างเต็มรูปแบบแต่ฐานการฝึกฝนของเขาก็เห็นได้ชัดว่าไม่มีที่ไหนใกล้เคียงกับระดับของราชาผู้กลืนกินสวรรค์ในอดีตและหากพบร่างที่แท้จริงของราชาผู้กลืนกินสวรรค์เครื่องรางของขลังก็จะอยู่ในนั้นกลายเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่สมบูรณ์แบบ ราชาผู้กลืนกินสวรรค์ถูกใช้โดยราชาผู้สังหารอมตะเพื่อต่อสู้กับราชาแห่งเทพมังกรคชสารเนื่องจากความจริงของงูกินมังกันคสาร หัวหน้าของราชาผู้กลืนกินสวรรค์หยางเจี้ยนอุทานออกมาอย่างดูมีเลสไนเล็กน้อยพี่ชายหยุนกงเจ้าหลอมรวมกับสิ่งนั้นแล้วหรือยัง ถูกต้องข้าทำนี่คืออาวุธลับสุดยอดของข้าและเมื่อข้าพบร่างอวตารและซากศพของราชาผู้กลืนกินสวรรค์และการสะสมของข้าเสร็จสมบูรณ์ข้าจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าที่เจ้าจะจินตนาการได้ ในที่สุดข้าก็จะก้าวข้ามไปเหนือเทพองค์อื่นปรมาจารย์ทั้งเก้าแห่งบ้านผู้อยู่ยงคงกระพันใช้เวลาหลายปีในการทำงานร่วมกับหัวหน้าผู้นี้ด้วยวิชายุทธอยู่ยงคงกระพันเจ้าคิดอย่างไรฟังนะพี่หยางข้ารู้ว่าหยางเจ้าแห่งช่องว่างเป็นศัตรูตัวฉกาจของเจ้า ดังนั้นข้าจะช่วยเธอฆ่ามันแล้วข้าจะกินเขาเจ้าคิดว่าอย่างไร หยางเจี้ยนดูหน้าซีดเล็กน้อยตู่กูหยุนกงข้าไม่เคยคิดมาก่อนว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขนาดนี้เจ้าเก็บซ่อนความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเจ้าไว้ได้จริงๆในกรณีนั้นข้าคิดว่าเหตุผลที่แท้จริงที่เจ้าถามข้าที่นี่ในวันนี้คือเจ้าต้องการฆ่าข้าและขโมยชิ้นส่วนของหยกมหาตมะของข้า จากนั้นเจ้าจะกลืนกินข้าเพื่อรับพลังบางอย่างจากบ้านผู้อยู่ยงคงกระพัน เจ้าคิดมากไปเองพี่ชายหยางตูกูหยุนกงกล่าวด้วยรอยยิ้มการฆ่าเจ้าไม่ได้ประโยชน์อะไรกับข้าเลยและอันที่จริงมันอาจทำให้เกิดสงครามระหว่างบ้านผู้อยู่ยงคงกระพันและบ้านแห่งจักรวาลหากเป็นเช่นนั้นราชวงศ์กลางจะบุกเข้ามาและกวาดล้างพวกเราทั้งหมดมันจะมีประโยชน์อะไรที่จะต่อสู้กันเอง แต่ทำไมเจ้าถึงต้องการกลืนกินหยางเจ้าแห่งช่องว่างหยางเจี้ยนกล่าวโดยยังคงดูหวาดกลัว เรียบง่ายเมื่อมีเขาขวางทาง เจ้าจะชิงบัลลังก์ได้อย่างไรข้าต้องการให้เจ้าเป็นราชาแห่งราชวงศ์จักรวาล แล้วเราจะร่วมมือกันในฐานะพันธมิตร ผู้เฒ่าผู้แก่ในปัจจุบันในราชวงศ์จักรวาลคิดว่าข้าเป็นศัตรูของพวกเขาและไม่ยอมทำตามกาลเวลากลยุทธ์ที่ดีที่สุดสำหรับเราทั้งคู่คือการทำงานร่วมกันเห็นได้ชัดว่าตูกูหยุนกงมีทั้งความสามารถที่โดดเด่นและวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ และหยางฉีสามารถบอกได้ว่าเขามีความทะเยอทะยานและไร้ความปราณีอย่างสุดซึ้งไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาเป็นบุคคลสำคัญในบรรดาทายาทในราชวงศ์ที่อยู่ยงคงกระพัน เอาล่ะตูกูหยุนกงกล่าวถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องช่วยข้าด้วยกำลังทั้งหมดที่เจ้ามีอยู่ข้าจะทำให้แน่ใจว่าทั้งหมดนี้คุ้มค่าสำหรับเจ้า ไม่ต้องกังวลในอีกสักครู่เจ้าจะขัดแย้งกับเจตจำนงของราชาแห่งเทพมังกรคชสารและข้าจะช่วยเจ้าด้วยการผสมเจตจำนงของราชาผู้กลืนกินสวรรค์ทำสำเร็จแล้วเจ้าจะได้เลือดของราชาแห่งเทพมังกรคชสารแล้วเราทั้งสองจะได้สิ่งที่ต้องการมันเป็นสถานการณ์ที่เป็นธรรม ตกลงพี่ชายหยุนกงข้าไว้ใจเจ้าหยางเจี้ยนพยักหน้าอย่างจริงใจเขาเลือกที่จะเตือนลม อย่างไรก็ตามหยางฉีสามารถเห็นได้ว่าลึกเข้าไปในดวงตาของเขามีแววของความเจ้าเล่ห์ราวกับว่าเขากำลังวางแผนบางอย่างที่ยุ่งยากด้วยตัวเขาเองหยางเจี้ยนคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาและมีความเป็นไปได้สูงว่าเขากำลังวางแผนต่อต้านตูกูหยุนกงและแสร้งทำเป็นอ่อนแอเพื่อบังคับให้คู่ต่อสู้เปิดเผยอาวุธลับของเขา เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ